สวัสดีจ้า เขาดูตัวผู้ตัวเมียกันอย่างไง ไก่แจ้ลูกเจี๊ยบไก่แจ้ ดูไม่เป็น เพื่อนๆมีใครรู้จักไหม เขาดูกันอย่างไง ตัวผู้ตัวเมีย ไม่เข้าใจเลยว่าเขาดูกันยังไง พยายามแล้ว ก็ดูไม่ออกจริงๆ ว่าตรงไหนเป็นจุดสังเกตของตัวผู้ หรือว่าเป็นจุดสังเกตของตัวเมีย ใครๆรู้ช่วย บอกด้วยนะ อยากมีความรู้จริงๆเลยจ้า